ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมาพูดถึง วัดวัดหนึ่งนะที่น่าสนใจแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะไปบริจาคหรือว่าช่วยเหลือสามารถไปที่วัดนี้ได้นะคะ สำหรับวัดนี้นะคะเกาลัดขอใช้ว่าบันทึกการได้เจอสงฆ์ที่สมบูรณ์อีกหนึ่งรูปค่ะ เกาลัดเนี่ยนะคะก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานศพของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะในวัดศรีเรืองบุญค่ะแล้วเกาลัดเนี่ยก็ได้เดินไปรอบๆบริเวณวัดนะคะสิ่งที่สังเกตอย่างเห็นได้ชัดเลยนะก็คือวัดเนี่ยมีความโล่งตา มีความสะอาดมาก แล้วก็มีระบบระเบียบในตัวเองมากเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่มีตู้ทำบุญเลย สุดยอดมากนะอันนี้ แล้วก่อนนั้นนะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสนั่นเองนะ ก็พระมหาสราวุธค่ะ ก็ได้คุยกับท่าน ท่านก็บอกเรื่องแนวคิดของวัดนะคะ ท่านเนี่ยก็เสนอแนวคิดของวัดในรูปแบบที่ท่านต้องการเนี่ยให้เราได้ฟังค่ะ เริ่มจากท่านบอกว่าวัดเนี่ยก็คือธรรม ธรรมเนี่ยคือธรรมชาติ ในวัดศรีเรืองบุญเนี่ยก็เลยเป็นการจัดสวนตามพื้นที่ต่างๆของวัดนะคะนะมันสวยงามนะ มันสวยแต่ว่าเราต้องรู้ว่าความสวยงามพวกนี้มันต้องมีระเบียบ คือมันต้องแบบ คอยดูแลคอยรักษานะคะ ซึ่งมันน่ะทั้งเก่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะสิ้นเปลือง มันทั้งเสียเวลาแล้วก็แรงงาน แต่ว่าเขาเนี่ยกลับทำ นะ คือดูแลรักษาธรรมชาติในขณะที่หลายๆวัดเนี่ยพยายามยัดเยียดทุกๆพื้นที่ให้เปลี่ยนเป็นตู้ทำบุญนั่นเองค่ะ วัดศรีเรืองบุญเนี่ยเขาเป็นวัดที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่ามีพระจำวัดเพียง สิบเจ็ด รูปค่ะ แล้วทุกรูปเนี่ยต้องช่วยกันทำความสะอาดด้วยนะ รวมไปถึงช่วยชาวบ้านที่เขามาจัดงานในวัดด้วยค่ะ เช่นเวลาที่จะมีงานอะไรพระ ต่างๆเนี่ยก็จะลงมาช่วยกันตระเตรียมสถานที่พระก็จะลงมาช่วยทำความสะอาด นะคะ แล้วก็เตรียมสิ่งของพิธีการอื่นๆที่จะใช้นะ ซึ่งพระมหาสราวุธเนี่ยท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าเราเนี่ยอยากให้มองว่าวัดเนี่ยเป็นที่พักใจ แล้วก็เป็นเพื่อน ที่พร้อมจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ เกาลัดนะคะ ก็เลยด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะ ก็ออกไปซื้อเดินแบบ เดินรอบๆอ่ะนะ แล้วก็เจอคนที่เขาแบบเข็นลูกชิ้นเข็นไอติมแบบเป็นรถน่ะมาขายนะ ก็ได้พูดคุยสอบถามนะคะ ก็ทางคนที่เขามาขายของตรงเนี้ยนะ ก็จะมีมีไม่เยอะนะมาเป็นรถเข็นแค่แบบช่วงเย็นๆบ่ายๆแล้วก็กลับอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็บอกว่า เขาศรัทธาเจ้าอาวาสมาก อืม สัปเหร่อประจำวัด พระที่บวชในวัดหรือแม้แต่เนี่ย คนที่มาขายลูกชิ้นหรืออะไรเงี้ย ทุกเสียงเนี่ยเขาพูดถึงเจ้าอาวาสไปในทางที่ดีมากนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเจ้าอาวาสเนี่ยช่วยอะไรใครไว้เยอะมากๆนะคะ และตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าก่อนแล้วเนี่ยก็จากที่ปกติเป็นแบบเราเริ่มรู้สึกว่าพุทธเหมือนเราเห็นข่าวทุกวันทุกวันเรารู้สึกว่าเราเสื่อมเราเริ่มเสื่อมศรัทธาเรามีความรู้สึกว่าแบบมีข่าวนู่นนี่นั่นออกมาเกี่ยวกับวัดอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าพอเรามาเข้าไปในวันนี้เรากลับแบบเออเห็นความเป็นพุทธที่ที่มีการปรับเปลี่ยนอะไรแล้วมันค่อนข้างโอเคอะค่ะนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นพุทธที่เราควรจะนับถืออะอืมทีนี้เก่ารัฐเนี่ยก็เลยพูดคุยนะคะได้พูดคุยกับคนข้างนอกนะก็เริ่มรู้แล้วว่าท่านทำอะไรได้บ้างแล้วก็ได้พูดคุยกับท่านด้วยนะก็ทำให้เก่ารัฐเนี่ยเริ่มศรัทธาในตัวพระมหาสราวุธมากขึ้นค่ะและสิ่งสำคัญที่เราชอบมากเลยคือท่านเนี่ยปฏิเสธเครื่องรางของขลังแล้วก็พูดเวลาที่ท่านเทศน์หรือท่านพูดกับกับประชาชนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยก็จะพูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายสอนให้เข้าใจง่ายให้คนเนี่ยเข้าใจด้วยภาษาที่ใช้ง่ายอะค่ะเออไม่ได้มีแบบว่าโอ้โหต้องแบบอะไรที่แบบว่ายุ่งยากเช่นแบบมามาเทศเป็นบาลีหรือพูดอะไรเงี้ยก็จะงงใช่ไหมท่านก็จะบอกนะคะเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายให้เราเนี่ยฟังพูดกับท่านแล้วเข้าใจง่ายนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็แล้วเนี่ยก็ชอบตรงที่ท่านเนี่ยยอมผ่อนผันความเป็นระเบียบบางประการนะคะเพื่อความสบายใจของญาติโยมแล้วก็ปฏิเสธงานรื่นเริงในวัดด้วยคือในวัดเนี่ยไม่มีจัดงานเทศกาลอะไรรื่นเริงเลยงานดนตรีงานแบบพวกมีหมอเริงหมอลำไม่มีวัดนี้ไม่มีไม่มีเลยทั้งที่แบบว่าพื้นที่ของวัดอะค่ะอืมใหญ่มากๆนะสามารถจัดงานจัดอะไรได้นะคะก็ไม่มีนะคะปฏิเสธนะคะแล้วก็มีคนมากมายเนี่ยมาขอจัดงานวัดงานอะไรต่างๆก็ไม่มีงานวัดนะคะท่านเนี่ยเวลามีงานอะไรส่วนใหญ่ก็จะอย่างเช่นเข้าพรรษาอะไรแบบเนี้ยนะในในที่วัดนี้นะก็จะไม่มีงานรื่นเริงแบบพวกแบบอีเวนต์อะไรแบบนี้จะไม่มีนะคะก็ทางวัดเนี่ยก็จะจัดกันเองแล้วเขาก็จะจัดแบบเรียบง่ายนะคะแล้วก็ปฏิเสธตลาดนัดด้วยนะท่านเนี่ยไม่ให้ไม่ให้มีตลาดนัดแต่ว่าท่านจะอนุญาตให้เฉพาะแบบรถเข็นที่เข้ามาขายของเช่นรถไอติมรถแบบขายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาได้นะคะแล้วก็ออกไปอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ให้มาตั้งอะไรในวัดนะก็ตรงเนี้ยเออกับเราว่าเป็นโอเคนะคือวัดเป็นสถานที่ที่เข้ามาพักใจ อย่างเช่นเรารู้สึกแย่รู้สึกอะไรเงี้ยเราเข้ามาใช่ไหมอืมหรือว่าเรารู้เราอยากมีที่พักพิงรู้สึกอะไรแบบเนี้ยคือเข้ามาคือวัดควรเป็นสถานที่ที่สงบที่ที่แบบคือมันโอเคอะสำหรับกอรัตกอรัตฟังจากแบบว่า คอนเซปต์หรืออะไรที่ท่านบอกอะไรเงี้ยเออแล้วก็ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะคะคือเรื่องความทุกข์ตรงเนี้ยอันเนี้ยคือก็เราชอบมากคือท่านบอกว่าความทุกข์ของของมนุษย์นะ เออคือเรื่องที่ทุกข์ของเราเนี่ย ก็คือความตาย พระมหาสราวุธเนี่ยบอกกับเกาลัดว่า เมื่อมีการตายเกิดก็เกิดขึ้นอ่ะมันก็เกิดทุกข์ ทีนี้เนี่ยพอเกิดทุกข์เนี่ย เอ่อ การที่เราจะลดทุกข์ของเราได้นั่นก็คือปัจจัย เนี่ยก็คือเรื่องจริงนะถ้าใครเคยมี คนรู้จักหรือว่า คนสนิทหรืออะไรที่เราเข้าไปต้องมีส่วนร่วมส่วนช่วยในงาน ศพหรืออะไรเงี้ยเราจะรู้เลยว่า เราใช้เงินเยอะขนาดไหนในการ ทำศพคือการแบบว่า ทำศพให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ พระมหาสราวุธเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าแบบ เวลาเรา สูญเสียจากความตายของคนที่เรารักเนี่ย คือก่อน เรายังมีค่าพยาบาลก่อนที่เขาจะสิ้นใจอ่ะบางคนอ่ะนอนโรงพยาบาลแบบบางคนเขาก็ติดเตียงนอนนอนโรงพยาบาลอ่ะเสียตังค์ต่อเดือนเป็น สี่หมื่น บางคนนะ สี่หมื่น ห้าหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเสียไปเนี่ย ทุกคนเนี่ย ใครๆคนที่มีคนรักอะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเนาะเราก็อยากให้เขาประกอบพิธีทางศาสนาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จริงไหมอืมเพื่อคนที่เรารักอะ แต่ทีนี้เนี่ย คือปัจจุบันนะคะ ความตายเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่แบบ กลายเป็นธุรกิจอะ อืมเริ่มตั้งแต่พอ มีคนตายปุ๊บมาแหละบางที่เนี่ยบังคับค่าโลงมาเลย คือรู้เลยว่าแบบพอรู้ว่าสิ้นพอรู้ว่าแบบสมมติญาติเราเสียเลยใช่ไหม มาเลยบางที่เนี่ยแบบต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้คือมันเป็นเหตุจำเป็นที่ต้องจ่ายจริงๆแล้วแบบกลายเป็นว่า ต้องบังคับให้เขาจ่ายค่าโลงอะไม่มีก็ไม่ได้จริงนะเออก็ต้องมีแต่ทีนี้เนี่ย คือบางที่ก็กดค่าโลงซะแพงเชียนะคะก็ทำให้แบบว่าโหย ตอนที่เขาติดเตียงเนี่ยบางคนเนี่ยเสียเงินบางคนหมดเลยนะแทบหมดตัวเลยนะคะแล้วมาเจอค่าทำศพค่าโลงอีกเขาก็ไม่ไหวเนาะเริ่มตั้งแต่ที่เขาเราบอกว่าค่าโลง มาเจอค่าเดินทาง มาเจอนู่นนี่นั่นนี่แล้วก็มาเจอค่าศาลาวัดมาเจอค่าอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้จริงไหมการจัดงานศพเนี่ยใช้เงินเยอะนะคะ ทีนี้จากแนวคิดความเป็นเพื่อนธรรมชาติแล้วก็การช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ พระมหาสราวุธนะคะก็ได้จัดตั้งกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนด้วยตัวเองค่ะจากเงินสะสมของตัวท่านเองเริ่มแรกนะคะแล้วก็ มีคนเนี่ย ที่รู้เรื่องนี้แล้วก็เข้ามาบริจาค นะคะ แล้วท่านเนี่ยก็เปิดวัด เปิดศาลา เปิดอุปกรณ์นะคะ ให้ใช้ฟรีๆ โดยไม่เรียกร้องอะไรเลยค่ะ ตรงเนี้ยคือดีมากเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่แบบ อยากจะมาทำงานศพที่วัดอ่ะ เออ ก็จะมาที่วัดนี้กันนะคะ ก็คือที่เนี่ยเขา ไม่เสียค่าอะไรเลย แต่ว่าพอจบเนี่ยก็จะมีคนแบบ มีเงินอะไรเท่าไหร่อะไรก็ช่วยเหลือก็คือบริจาคให้กับวัด แล้วแต่ศรัทธานะ เพราะนั้นที่เนี่ยสถานที่อุปกรณ์ต่างๆ พระท่านเนี่ยให้ใช้ฟรีๆ นะ ทีนี้เนี่ยพระท่านก็จะเอาเงินกองทุนตรงเนี้ย ก็จะมีคนที่เขามาใช้ที่วัดอะค่ะ แล้วเขาก็มาแบบว่า บริจาค พอจบงานศพเสร็จ เขาก็มาบริจาคเงินให้วัดตามแต่กำลังของแต่ละคน เพื่อจะเอาเงินตรงนั้นอะไปช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าช่วยเหลือให้กับคนที่เขาแบบว่าไม่มีตังค์ทำงานศพอะ ไม่มีตังค์จัดงานศพ บางคนไม่มีตังค์ซื้อโลงศพอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทางเนี้ยเขาก็จะมีกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย ก็คือเอาเงินจากที่เราไปใช้ศาลาตรงนี้นะคะ แล้วก็เราไปบริจาค หรือว่าบางคนเนี่ยไปบริจาคโรงที่นี่อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็เอาตรงส่วนนั้นเนี่ยไปช่วยกับคนที่เขาไม่มี โลงศพ ไม่มีเงินทำงานศพนั่นเอง จัดงานศพค่ะ นะ ทีนี้เนี่ย ถ้าใครไม่มีตังอ่ะ ทางวัดก็ไม่เรียกเก็บนะ เออ เผิงเผาอะไรก็ไม่เรียกเก็บนะ คือ คือจัดงานศพเราเผาอะไรไม่มีเรียกเก็บเลย สุดยอดมากๆนะ เกาลัดเนี่ยไม่เคยเห็นวัดไหนเป็นแบบเนี้ย เพิ่งเห็นวัดแรกนี่ไปมานะคะ ทีนี้ในวันที่เกาลัดเนี่ยได้พบกับพระมหาสราวุธนะคะ ก็มีศพหนึ่งอะค่ะ คือตอนนั้นน่ะ ก็จะมีศาลาที่เกาลัดเนี่ย งานศพที่คนรู้จักที่เกาลัดไปช่วยงาน แล้วก็จะมี ศาลาอื่นที่เขามีงานศพด้วย วันนั้นเนี่ยก็มีงานศพ ศพหนึ่งเข้ามา ก็คือมีศพเข้ามา เขาเนี่ยมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ไม่มีเงินมากพอที่จะจัดงานศพอะค่ะ เออ รวมไปถึงค่าเดินทางมาด้วย แล้วก็เรื่องของการซื้อโลงศพอะไรเงี้ยเขาไม่มีนะคะ คือพระมหาสราวุธเนี่ยท่านก็ได้ใช้เงินจากกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยค่ะ ที่ท่านจัดตั้งขึ้นมาตรงเนี้ย ที่มีคนมาช่วยบริจาคอะไรเงี้ย เอามาช่วยเรื่องงานศพของ ของคนที่เขาไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเนี่ยเขา ไม่มีเงิน นั่งรถมางะมาแบบมาทำศพมาจัดงานศพที่นี่อ่ะ พระท่านก็ เอาเงินตรงเนี้ยช่วยออกค่ารถให้มาจัดงานศพที่นี่ด้วยนะคะ ก็กลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ ก็แล้วว่าเป็นสิ่งที่ดีคือ วัดเป็นที่พึ่งทางใจจริงๆ แล้วก็ทำให้คนเนี่ย คือช่วยเหลือคนยามยามที่เขาไม่มีหรือยากลำบากหรืออะไรเนี่ย อย่างเงี้ยงานศพเนี่ยมันมัน มันกลายเป็นเหตุจำเป็นที่ต้องทำอะนะคะ ทีนี้ ความเข้าใจนะคะในเรื่อง พุทธธุรกิจค่ะแล้วก็รวมกับความเข้าใจในเรื่องพุทธพิธีการความเข้าใจเรื่องโลกและความรักของคนที่ผูกพันแล้วก็ความเข้าใจเรื่องธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตายของคนค่ะ ในพระมหาสราวุธเนี่ยก็ทำให้วัดศรีเรืองบุญเนี่ยเป็นวัดที่แบบอาจจะไม่ได้ดังนะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเลย แต่ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองค่ะ ซึ่งเกาลัดเนี่ยนั่งทบทวนแบบหลายๆเรื่องที่ได้ฟังจากท่านนะเกาลัดรู้สึกว่าเกาลัดอิ่มใจมากที่ธรรมะอ่ะมันยังมีส่วนที่ดำรงไว้อะค่ะในแบบที่ควรจะเป็นนะคะ ธรรมะเนี่ยยังคงโดดเด่นในใจอะแม้ว่าโลกเราจะหมุนไปแล้วก็ตามคือจะหมุนไปไกลขนาดไหนหมุนไปกี่ยุคกี่สมัย เออมันก็ยังโดดเด่นในใจเราอยู่เสมอค่ะ เพราะเราดำรงอยู่ได้ด้วยญาติโยม เราก็ต้องช่วยญาติโยมเท่าที่เราทำได้ เกาลัดเนี่ยออกจากวัดศรีเรืองบุญนะคะโดยที่เกาลัดไม่จำเป็นต้องมีเครื่องรางใดๆเลยติดไม้ติดมือกลับมา เพราะว่าเกาลัดมองว่าแนวคิดของพระรูปเนี้ยค่ะมันมีความขลังมีพลังที่ส่งต่อให้เกาลัดได้มากพอค่ะ ตอนท้ายนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญนะคะกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนก็ติดต่อไปได้นะคะที่วัดศรีเรืองบุญนนทบุรีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่แบบว่าไม่มีเงินหรือว่าต้องการแบบจัดงานศพงานบวชงานอะไรต่างๆที่ที่เป็นเกี่ยวกับทางนี้นะคะก็ลองเข้าไปติดต่อได้นะคะที่วัดศรีเรืองบุญนะหรือว่ามีแบบเพจหน้าเพจวัดศรีเรืองบุญก็ลองสอบถามดูได้นะคะ นะก็ไปช่วยกันทำบุญให้กองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จำรายละเอียดไว้นะเพราะว่าใครๆที่แบบว่าเดือดร้อนอะเรื่องการจัดงานบวชงานศพทำศพหรือว่าไม่มีโลงศพหรืออะไรเงี้ยก็ลองไปปรึกษากับพระมหาสราวุธได้นะคะ ส่วนใครที่แบบว่า อยากจะช่วยเหลือ อยากจะซื้อโลงศพซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อโลงศพแล้วเอาไปถวายที่วัดได้นะเพราะว่ามีคนจำนวนมากที่เขามาจัดงานศพที่นี่แล้วก็ทางวัดเนี่ยเขาก็เอาโลงศพที่มีคนบริจาคหรือว่า บางคนเนี่ยก็อาจจะบริจาคเป็นเงินกองทุนเนี่ยไปเข้ากองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะเพื่อที่จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาช่วยคนจัดงานศพซื้อนู่นซื้อนี่หรือว่าจัดอะไรออกค่ารถค่าอะไรให้เขาเนี่ยมาจัดงานศพนั่นเอง อ่ะ สำหรับใครนะที่สนใจก็ลองเข้าไปติดต่อได้นะคะที่เพจ วัดศรีเรืองบุญนะคะแล้วก็ ใครที่มีปัญหา เรื่อง ต่างๆเนี่ยลองไปติดต่อดูนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันมันเป็นที่ที่เอาไปช่วยคนจริงๆอะ ตอนตอนที่ก่อนเราไปช่วยงานศพอะก็มีศพมาเยอะมากก็คือวันแรกก่อนเรา มีสี่วันนะที่ก่อนเราไปช่วยวันแรกเนี่ยก็มีงานหนึ่งมาก็คือเราก็เห็นตรงข้าม วันที่สองวันที่สามอะไรเงี้ยก็คือก็จะมีคนมาจัดงานศพตลอดบางคนเขาก็จัด เขาก็พอมีกำลังเท่าไหร่เขาก็เอามาเขาก็เขาก็เอาเงินจากที่จัดงานศพนั่นนะเพราะว่าที่นี่เขาแล้วแต่ศรัทธาไงนะคะเขาก็ให้ไป นะบางคนเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินอะทางวัดน่ะเขาก็ช่วยให้ให้มาจัดงานศพที่นี่ออกค่ารถให้ ออกแบบโลงให้อ่ะอืมก็คือมีโลงศพให้อะไรแบบเนี้ยเผาเผออะไรที่นี่ก็คือเขาฟรีหมดเลยอ่ะนะคะก็แล้วแต่ศรัทธาเราอยากจะช่วยเท่าไหร่เราก็เท่าช่วยเท่าที่เราช่วยได้อะไรแบบเนี้ย นะคะก็ลองไปทำบุญดูที่นี่ไม่มีตู้บริจาคนะถ้าอยากทำบุญเดินไปหาท่านเองนะคะที่นี่ คือดีมากอ่ะเออ เราแบบบางครั้งเราทุกข์ใจอ่ะเราไปวัด คือทำไมเราทุกข์ใจแล้วเราต้องไปวัดด้วยเราจะแบบมีความสุขแล้วไปวัดไม่ได้ วัด มันเป็นที่พึ่งทางใจนะแต่มันไม่ควรเป็นที่หากินของของแบบ มันไม่ควรเอาคนทุกข์ความทุกข์คนอื่นมาหากินจริงไหม วัดควรจะเป็นที่ที่ ช่วยเหลือ ก็คือเป็นที่ ให้ความศรัทธาคือประชาชนศรัทธาแล้วก็พึ่งพาซึ่งกันและกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เออไม่ใช่การหากินกับ ความแบบความทุกข์ของของคนน่ะบางคนทุกข์ด้วยเรื่องอะไรมาไม่รู้ก็เข้าวัด เพื่อคิดว่า เราจะมีสิ่งที่ดีขึ้นหรืออะไรที่ดีขึ้น แล้วการที่ การที่แบบเหมือน ทำบุญเยอะๆแล้วเราจะดีทำบุญเยอะๆเราจะอย่างนั้นทำบุญเยอะอะไรอย่างนี้คือแบบ เราไม่ควรเอาความทุกข์ ทุกข์คือไม่ควรหากินกับความทุกข์ของคนอื่นอ่ะเออสำหรับกรณนะเราคิดแบบนี้คือแบบ เราไปบริจาค เราศรัทธาคือเราเหมือนบางคนทุกข์ไงก็บริจาคเพราะคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้อง ข้างในเราฉันจะต้องดีขึ้น อะไรแบบเนี้ยคือเหมือน ทุกข์แล้วก็ไปวัดอ่ะ อืมซึ่ง เราควรจะ บริจาคแล้วเรารู้สึกว่า ตรงเนี้ยมันเอาไปได้ใช้กับช่วยกับคนที่เขา คือเหมือนเหมือนเรา ทำแล้วรู้สึกสุขใจอะมากกว่า สำหรับกอรัตนะ เออ คือการที่เราได้ให้หรือเราเรามีเงินเท่าที่เราพอมีไง เราสมมุติว่าเรามีอยู่ ห้าสิบบาท เราอยากจะบริจาคสิบบาท เรามีห้าสิบบาทอะ เราบริจาคสิบบาท แล้วมันตรงนั้นมันได้ให้กับคนที่เขา อย่างเงี้ยจริงๆ คือเอาไปจัดงานศพ เอาไป เอาไปอะไรอย่างเงี้ย เออ เก่าแล้วยังรู้สึกดีมากกว่าที่แบบ เหมือนเวลาเราทุกข์เราเข้าวัดไปแล้วแบบ ยิ่งทำเยอะๆนะ เราจะยิ่งโชคดี ยิ่งทำเยอะจะยิ่งถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน เออ กับสำหรับเราว่ามันเหมือน เฮ้ย มัน มันเหมือนกับการหากินกับความทุกข์ หรือ หรือแบบเอาเงินมาหากินกับความทุกข์อ่ะ เออ มัน มันเป็นความรู้สึกของเรานะ ก็เรารู้สึกว่า เออ ถ้าเราให้ไปอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเขาเอาไปซื้อโลงศพ ไปช่วยคนแบบเนี้ย เออ เรารู้สึกว่า เออ มันมีการให้จริงๆอ่ะ เออ เรา เราแบบ ทำบุญเพื่ออะไร จุดประสงค์ก็คือ เนี่ย เอาไปช่วยเหลือคนอื่น เอาไปทำนุบำรุงวัด หรือช่วยเหลือคนอื่นเงี้ย เออ แล้วเราได้เห็นว่า เฮ้ย มันมีการช่วยงานศพ มีการ เพราะว่าก่อนละเนี่ย ก็คือที่ไปจัดตรงเนี้ย ก็ไม่เสียนะ ไม่เสีย แล้วแต่ศรัทธา เราจบงาน งานศพ งานบวชอะไรเงี้ย เรามีเท่าไหร่ เรา เราไหวเท่าไหร่ เราก็บริจาคให้ท่านไป ก็คือให้ทางวัดไป ทางวัดก็จะเอาไปช่วยนี่แหละ ไปช่วยคนที่ไม่มีงานศพเนี่ย ไม่มีตังค์ซื้อโลงศพไม่อะไรเงี้ย ซึ่งก่อนแล้วว่าดีอ่ะ มันเหมือนกับว่า เฮ้ย เป็นการช่วยเหลือคนอื่นต่อไปอ่ะ นะคะ ไม่ใช่แบบว่า โอ้โห เอาความทุกข์ คือควรจะเอาเนี่ย อย่างเงี้ย คือแล้วแต่ศรัทธา เอาไปให้คนที่เขาไม่มี เออ หรือว่าแบบ อย่างเงี้ย คือแบบ ของขลังอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่พุทธน่ะ อ่า อันเนี้ยคือที่เนี้ยเขาไม่มีเลย ไม่มีอะไรของขลังอะไรแบบ แบบ อิทธิฤทธิ์อะไรแบบอย่างเงี้ย ไม่มี จะมาบอกว่า เออ แบบนี่นะจะดีหรืออะไรเงี้ย คือก่อนเรารู้สึกว่ามันแบบ มัน มันเหมือนหากินกับความทุกข์อะ คนที่จะมีอย่างเงี้ย บางคนก็คือเขาต้องมีปัญหาหรือมีอะไรในชีวิตอย่างเช่นบางคนเนี่ย อยาก ให้มีคนรัก อยากให้นู่นนี่นั่น อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็ แบบ เออ ก็จะมีแบบอย่างเงี้ยออกมา แล้วก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเช่าอันนี้ไปจะอย่างนั้น ถ้าเช่าอันนี้ไปจะอย่างนี้ ถ้าอันนี้จะดี จะทำให้เราอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แบบ มันไม่ควรมาหากินกับความทุกข์ของคนอื่นอ่ะ อืม เกาลัดมองแบบนี้นะ อ่า อันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบความความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ละบุคคล แต่ก็รู้สึกว่าวัดเนี้ยเป็นวัดที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีของขลังอะไรพวกนี้เลย แล้วก็เป็นพุทธที่แบบ ปรับ ใช้ นะคะ แล้วก็ เวลาเทศเวลา พูดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าใจง่าย ทำให้คนที่เขาฟัง เป็นชาวบ้านหรือคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยเข้าใจอ่ะ อืม นะคะ แล้วก็มีการปรับอะไร ด้วยนะ แล้วก็ไม่มีตู้ทำบุญไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า เออ แบบไม่ได้มาหากินกับความทุกข์ของคนอื่น แล้วก็สิ่งที่เราบริจาคไปอย่างเงี้ย เออ เราไปช่วยวัดไปแล้ว เราก็ได้ ได้ใช้กับคนที่เขา ไม่มีตังค์ทำศพหรืออะไรจริงๆอ่ะ เพราะว่าเกาลัดไปสี่วันเนี่ย เกาลัดเห็นงานศพมาตลอด ก็จะมีงานศพ ที่นู่นที่นี่ที่นั่นอย่างเงี้ย อย่างเกาลัดเนี้ย ก็ไปเดินแบบ อยู่สี่วันนะคะ นะคะ ก็เจอลุงขายน้ำอย่างเงี้ย คุยกันทุกวัน คุณลุงขายน้ำเนี้ยค่ะ ลุงขายน้ำก็ว่า เออเล่าให้ฟัง ลุงขายไอติมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเนี่ย เนี่ยศาลาเนี้ยไม่มีเงินจ่าย จ่ายแบบ คือเขาไม่มีเงินจัดงานศพนะ เนี่ย ทางวัดเนี่ยเขา จ่ายค่ารถ จ่ายค่าแบบ คือทางวัดเนี่ยก็ไปจ่ายค่ารถ แล้วก็เอาโลงศพ คือโลงศพที่มีคนบริจาค หรือว่าแบบพวกเนี้ย เอามาช่วยคนที่เขาไม่มีตังค์จัดงานศพ ทางวัดเนี่ยก็ได้ช่วยตรงเนี้ยค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็ไปเห็นจริงๆกับตาตัวเอง เพราะว่าอยู่สี่วันก็เดินไปเดินมาก็เห็นว่าตอนเช้าเนี่ยก็จะมีพระเนี่ยลงมากวาดลาน คือเขาดูแลกันเองนะ พระก็ลงมากวาดลานดูแลลาน ลานสะอาดมาก แล้วก็แบบเก็บขยะเก็บอะไร คือพระดูแลกันเอง แล้วเวลา อืม อ่า ญาติโยมหรืออะไรจะมาจัดงานศพก่อนก่อนอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอยู่สี่วันก็จะมีวันแรก แล้วก็อีกวันนึงเหมือนว่างๆอ่ะ แล้วอีก อีกวันวันที่สามมีคนมา ก็แบบทางวัดอ่ะ พระก็ลงมากันเองนะ ลงมากวาด ลงมาถู เรายังงงเลย เราลง โอ้ พระวันนี้แข็งแรงมากอะไรเงี้ย <laughs> เราเห็นแล้ว เออ ลงมากวาด ลงมาถู ลงมาแบบ ถู ศาลา จัดกันเองด้วย เอา อะไรแบบหิ้งเฮิ่งอะไรแบบเอามาวางอะไรเงี้ย เราก็งง เราก็แบบ โอ้โห พระวัดนี้ทำกันเอง เออ เวลาที่เขามีงานแบบเนี้ยค่ะ ทาง ทางวัดเนี่ยก็จะให้พระลงมากวาดมาอะไรกันเองนะ เพราะนั้นในวัดเนี้ยเขาบริหารกันเอง แล้วก็แบบ ก็เราชอบตรงที่ไม่มีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบพวกแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มีพูดผิดแต่แบบไม่มีพวกแบบ ของพวกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยไม่ไม่มีก็คือคุณมาคุณก็มาไหว้พระ คุณมาคุณอยากมาทำกองทุนเนี้ยมาช่วยกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อจะเอาไปช่วยกับคนที่เขาไม่มีเงินจัดงานศพคุณก็มาช่วยก็เดินเข้าไปหาเจ้าอาวาสนะเพราะไม่มีตู้ทำบุญที่นี่นะก็ดีอ่ะก็แล้วว่าเป็นยังมีพุทธที่ยังเป็นพุทธที่แบบปรับ ให้ใช้กับแบบ คือมันเป็นอะไรที่มันช่วยเหลือประชาชนอ่ะอันนี้คือที่พึ่งจริงๆไงไม่ใช่แบบที่พึ่งลอยๆแบบ วันนี้เราจะต้องดีคือชีวิตนี้ต้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำบุญเยอะๆนะทำบุญเยอะๆนะต้องทำบุญเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเอ้ย ได้เอาไปช่วยกับคนที่เขาไม่มีที่พึ่งจริงอ่ะนะอย่างช่วยเรื่องงานศพช่วยเอออย่างเงี้ยมันคือสมควรที่จะช่วยอ่ะเราเห็นแล้วเราว่า ใครมีน้อยก็ทำน้อยใครมีใครมีน้อยเรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่าที่เราพอจะไหวไง เออจะหนึ่งบาทสองบาทหรืออะไรอยากจะช่วยก็คือไปช่วยนะคะหรือว่าใครมีเท่าไหร่ก็เรื่องคืออยากใครมีเยอะก็อยากจะเยอะก็เยอะใครมีน้อยอยากจะน้อยนะใครอยากซื้อโลงศพไปถวายเพื่อจะช่วยอย่างเงี้ยก็มีเพราะว่ากับรัฐเห็นคนมาทำศพที่เนี่ยเยอะคือมาทำจัดงานศพเยอะอะนะคะเพราะว่าที่นี่เขา คือแล้วแต่ศรัทธาเลยนะมาจัดศาลาเนี่ยก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วก็ เวลาที่ จัดแล้วอ่ะ เวลาเราทำ เขาเรียกเวลาเราจัดงานนะคะงานศพงานบวชอะไรเงี้ยก็ช่วยๆแบบ เก็บขยะ ดูแลอะไรให้ท่านนิดนึงคือ ศาลาเนี่ยเออเวลาจัดอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านก็อุตส่าห์ให้ใช้ที่แบบว่าแล้วแต่ศรัทธาแล้วอะไรเงี้ยก็อย่าแบบ ไปโยนอะไรทิ้งเลยเพราะว่าที่ที่ตรงนั้นน่ะเขาก็มีแค่แบบ มีพระคอยดูแลแล้วก็มีแค่แบบว่า สัปเหร่อไม่กี่คนแล้วก็พระคอยดูแลที่นั่นนะคะซึ่งสะอาดมากนะแต่ว่าแบบเราไปใช้สถานที่เราก็ช่วยกันดูแลนิดนึงนะคะก็ เกรงใจนิดนึงนะคะโอเค บ่นจบละ บ่นทีนี้นานมากเราเป็นคนบ่นนานมากโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะก็เราก็ขอลาไปก่อนแล้วข้างหน้าเนี่ยไปเจออะไรมาอีกเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะแล้วคลิปนี้
นี้ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี วัดนี้อายุประมาณ ร้อยกว่าปี อาตมาภาพมาดูแลที่นี่ มาเป็นเจ้าวาดที่นี่ มารักษาศรัทธาญาติโยม และหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนั้น เกิดเพราะศรัทธา ศรัทธาของญาติโยมที่เกิดขึ้นให้กับพระพุทธศาสนาในส่วนอันนี้ และก็อีกส่วนหนึ่งเกิดขึ้นเพราะว่าศรัทธาที่กุลบุตรก็คือ ลูกๆของญาติโยมที่เข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนาวัดศรีเรืองบุญแห่งนี้ มาช่วยกันทำในสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น คำว่าพระ พระคือผู้ที่ละ ผู้ที่ปล่อยวาง ผู้ที่เราหลีกออกจากทางโลกแล้ว แต่เราก็ยังมีบางส่วนนั้นที่เราไม่ตัดขาด จากทางโลกก็คือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น ถ้าเราคอยช่วยเหลือญาติโยมได้ เราก็ช่วยในความคิดของอาตมาภาพนั้น เราคิดว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้ เพราะอาหารบิณฑบาตที่เราทุกๆเช้าเนี่ยเราออกไปรับบิณฑบาตจากญาติโยม เรามาฉัน เรามีกำลัง เรามีเลือดมีเนื้อ เราศึกษาเราประพฤติปฏิบัติ อย่างเป็นพระกัน แล้ววันหนึ่ง ถ้าญาติโยมเข้ามาที่วัด ไม่ว่าใน ความสุข บวชลูกบวชหลาน หรือไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ เช่นมีญาติพี่น้องเสียชีวิตลงนั้น ทางวัดศรีเรืองบุญแห่งเนี้ย เราก็ยินดีให้ความช่วยเหลือกันตามอัตภาพที่เราที่เหมาะกับสมณสารูปไม่เกินสมณสารูปที่ทางวัดของเราเนี่ยจะทำได้ในส่วนตรงนี้เลยขอ